ยัง
ฝั่งนั้นกางเต็นท์แล้วนะแล้วมีคู่พระคู่นางมาด้วยสีไม้สีเมเหมือนมิวสิกวิดีโอเก่าๆโบราณโบราณ
พร้อมกัน โดนเชือกผูกไปด้วยกัน
แล้วก็มีเพื่อนพระเอก
แต่ละปีมาไม่ซ้ำ
แต่ละปีมาก็ไม่ซ้ำกัน ไม่ซ้ำกันไม่ซ้ำพื้นที่นะครับบรรยากาศยูทูบเบอร์ตกงานก็มีนะฮะ ถ้าไม่ฮั่นจะให้สัญญากรที่เขาตกงานนี่ยืนถือมาอย่างนี้ ให้เคครับ คุณยืนถือยังไงทำตัวให้เป็นประโยชน์นะ เรารีวิวจากสถานที่จริงนะฮะนั่นก็อาบน้ำ
ยัง
ฝั่งนั้นกางเต็นท์แล้วนะครับพี่น้อง
กำลัง จะได้
ฝั่งนั้นกางเต็นท์แล้วโดย
จิ้มอยู่นี่
ไอ้น้องไอ้โบโบนะฮะ กับทีมงาน นักดนตรีนะฮะนี่ฝั่งนี้ก็ กินชิวๆนะฮะกินชิวๆแล้วมีคู่พระคู่นางมาด้วยสีไม้สีเมเหมือนมิวสิกวิดีโอเก่าๆโบราณโบราณ
ผูกไปด้วยกัน
แล้วก็มีเพื่อนพระเอก
แต่ละปีมาไม่ซ้ำ
แต่ละปีมาก็ไม่ซ้ำกัน ไม่ซ้ำกันไม่ซ้ำพื้นที่นะบรรยากาศนะพระเอกนางเอกก็สีไม้สีมือมีลูกมีหลาน
ครั้งที่แล้วเรามาก็ไม่ซ้ำนะครั้งที่แล้วเรา
คุณน้ำเต้าคุณถ่ายไป
อันนี้คู่พระคู่นางนะ
นี่คุณไอ้โดน
ผมก็ลงผมนี่แหละ
คุณไม่ได้ตังค์นะรู้ไหมคุณถ่ายไปเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะโดนแบ็คลิสต์นะอันเนี้ย
มาทะเลนี่ อ๋อลืมเขา เอาคุณจะพูดก็พูดเลยเพราะว่าเพลงจานเซเปิดนี่มันเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหม เนี่ยคนไหนร้องเนี่ย นี่ฝั่งนี้ก็ซิลิพรเฮ้อ เอาข่อยเอาดนตรีมาประกบกันเลยเอา โอเคถ้าฝั่งนั้นก็วัยรุ่นอเมริกันก็กาฬสินธุ์นี่แหละพี่น้อง
ปั๊บ
ก็การกินแบบตะเกียบ
ดูนะครับ
ไม่ถือก็ได้
ชั้นเดียวนะ
โอ้ยถุงมันจะขาดอย่าเอาด้านแหลมลงดิ
แล้วก็พอถึงเดือน ตัดรอบบิลอีกที
เขาก็กิน
แทงปากกว่านี้
วันที่
กลางดินกินกลางทรายแหละพี่น้อง
วันที่9แล้วก็จ่ายได้อีก
นี่นะกินไปเจ้า
ประมาณ
อยู่นะฮะ
ดูนะครับดูนะครับ
9ก็ได้30ก็ได้1ก็ได้
โอ้นะสูตรใหม่ครับ
ไม่รู้ว่ะแต่ว่ารอบเนี้ยเราต้องคอยดูมันจะแจ้ง
ลูกชิ้นข้าวปุ้น
กินเถินโอ้ยเอาจับโอเคครับ
ไหม
ผมเป็นผู้กำกับที่โหดนะพี่น้อง ควรจะกินก็ ฝั่งนั้นก็วัยรุ่นอเมริกาก็กางเต็นท์ไป
กินธรรมดาเราไม่กินครับต้องกินแบบนี้ครับผมมองมาสิครับหันมาทางนี้ทางนี้
นะฮะ นอนนะอย่าฟ้าวแล้วเริ่ม นี่ก็ทำไปนะฮะนะ
หนึ่งครั้งที่สองนี่เอาอีกแล้วหลับตาทีนี้หลับตานะคอยดูนะ
เขาหูดังมาเนี่ยแม่ว่าคุโจกุโจกุโจ
เอาเร็วเร็วเร็วอันนั้นทีนี้
15 วิ 1 2 3 เร็ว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 
หนึ่งสองสาม เยี่ยม
ตอนนี้เราก็ วัยรุ่นอเมริกาศิลป์เราก็กำลังเตรียมไฟนะเตรียมไฟโดย
บอกคนนี้นะ
รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ คันนี้เนี่ยไปทั่วราชอาณาจักรแล้วนะครับ อเมริกาวัยรุ่นอเมริกาขากล้องก็ตากล้องตกงานนะเสื้อดำอ่ะ ยูทูบเบอร์ตกงานก็มีนะฮะ
กูไม่
นะว่ากูไม่แข็งหรอกเฮ็ดใส่เลยพี่น้อง
ชอบ
โจ้ มึงเอาแล้วพี่น้องแล้วมันในประดับได้ปะน้องเอาแล้วมันรีวิวของแท้เลยนะเนี่ย
บางครั้งนี้ว่า พีเช่ฮอด
ไปรับที่ไหน
เขามารับอยู่จุมจังแต่ว่าอยู่ไป
นะ น้องมา
ถ่ายมิวสิกเพลงนะ
ถ่ายหลีเด้
ถ่าย TikTok
เพิ่งก็เปิดเพลงกันเอา เบื่อวัยรุ่นอเมริกาอีกเลยพี่น้อง อันนี้อันทหารเพิ่นสิไปเลี้ยงดอกพี่น้องเบิ่งแล้วบ่รอดหามันดอกเบิ่งแล้วพี่น้อง
จ้า จ้า
เสียงแดงเนี่ย
ถ้าเห็นไม้ยาวประมาณสัก
เราจะหาไม้
ก็หาไม้
มาถวาย เอาใหม่นะพี่น้องเอ้ยถ้าไม่ฮั่นจะให้สัญญากรที่เขาตกงานนี่ยืนถือไม้อย่างนี้
นี่นะฮะ
ให้เพื่อนเพื่อนนะฮะ
เดี๋ยว
เนี่ยโอเคครับ
ก็เบิ้งแหน่รถแต่ละคันมันจะ
นี่ละโอเคครับ คุณยืนถือยังไงทำตัวให้เป็นประโยชน์นะฮะ คำเลยได้พี่น้องเราจะเปลี่ยน
ย่างหน่อยๆก็ได้ได้สามเตียงนี่เอามาคำเถอะ
อะไรนะ เอาหาใหม่มาเลยพี่น้องมันบ่งามนะเนี่ยเป็นใหม่นะ ก็พอผีแล้วก็ตากล้องตกงานนะวิษณุนะไอ้วอแหวนทั้งหลายนี่มันเจอแน่วันจันทร์นะ
ไอ้วอลแหวน
พี่น้องเอ้ยเงืดไหล กับอัดอัดอึดอึดนี่แหละ วิเชก็จะ รีวิวของแท้นะพี่น้องเนี่ยเราซื้อมา790เราจะปล่อยท่านแค่779 บาทนะฮะ779 บาทนะฮะ เราตัดตัวเจ็ดหน้าออกนะฮะไอตัวตุ้มเหม่งเราเนี่ยฮะไฟไม่วิบวับนะเขาเรียกว่า ไฟแคมปิ้งนะไฟแคมปิ้งนะฮะ
ไฟนวล
ไฟนวลนะฮะนวลนวลละออละออนะ
อ๋ออันนี้เอาไว้นี่คือเก่าเนาะ เอ้า
นะ
แล้วมันสิอ๋อมันจะมี
แน่ โอเคนะฮะ
อะไร
ตัวนี้จะใช้แบตเตอรี่จากมือถือก็ได้หรือจาก
สนิทกันเหรอ
รถสกูตเตอร์เอ้ยไม่ใช่รถ
บอกอีบอกเป็น
adventure ของจ่าเซนี่ก็ได้นะ
บอกบ่นไฟบอกว่ามายืมได้เด้อแต่ว่าเอาเนื้อมาแลก
ฮะนี่นะนี่นะเห็นไหมเรารีวิวจากสถานที่จริงนะพี่น้องเนี่ย
คุณแสนยกรคุณกับเขาหรือเปล่านี่
ท่านไหนสนใจว่าไงนะท่านนะ
สายแคมปิ้งเนี่ยมันต้องมีแล้วพวกผมเริ่ม
ใจแคมปิ้งเนี่ย
คุณยิ่งของผมยิ่งกว่านั้นผมมีกับพี่
เป็นแล้วนะ คุณอยู่ไหนเอ่ยผมเอาไว้พวกผมเดี๋ยวถ่ายพรีเวดดิ้งให้
มีคนงึดนะมีคนงึดว่าว้าวโอ้โหว้าวเลยนะพี่น้อง
โกโกวา
โอ้โหว้าวโอ้โหว้าวเลยนะ ตามทัวร์ชิมนะครับอยู่ที่แคมปิ้งนะครับบรรยากาศบ้านๆเราเนี่ยนะพี่น้อง
ลงในน้ำก็ได้ เอาเส้นไหนเส้น3 เมตรบ่
เนี่ย พี่ มีหลายกลุ่มมาอยู่นะกลุ่มนั้นก็น้องๆนะฮะลูกๆหลานๆไปนะฮะนี่ภูเขานะ
ง่าย
กาฬสินธุ์นี่แหละพี่น้อง กาฬสินธุ์กินยังกะแซ่บ
ตื่น
สแต็กยังกะนัว โอเคพี่น้อง เอา
อันนั้นนะ
ขึ้นไปข้างหลังอ่ะ
ไปนั่น
เรารีวิวจากสถานที่จริงนะฮะนั่นก็อาบน้ำนะปิ้งกัดหำหรือเปล่าไม่รู้นะไอ้นั่นนะ
มายืมได้เด้อแต่ว่าเอาเนื้อ
ไอ้โบ้นะ ไม่รู้ว่า
มาแลก
ปิ้งมันกัดหำมันไหมนะมันก็เป็นรอยไปอาบน้ำ
คิดจะไหนมันต้องถือ
นี่
เหยียบถังตรง ข้อมูลนี่บ่ธรรมดาอย่างเนี้ย
ผมกำลังบันทึกเสียงเพลงอยู่ ประมาณหลายเดือนเติบอยู่
อีกประมาณไอ้48 เดือนเลย
ถ้าดังขึ้นมาเดี๋ยวผมจะให้เปอร์เซ็นต์คุณน้ำเต้าค่าโฆษณาอยู่ประมาณ 3 ขวด
โอ้
0.5
ผมบันทึกภาพไปแล้วนะคุณพูดผ่านวิดีโอนะครับ
อ้ายคงรับบ่ไหว
โอ้ เพลงอะไรนะผาเทือบอะไรคุณน่ะผมชอบเราเพลงผาเทือบอะ
พระเจ้าพระเจ้า
ผาเทือบอะไรคุณน่ะผมชอบนะ
เขาก็จะสืบประวัติผมนี่เนี่ย
ไม่ผมไม่ซื้อหรอกผมไม่ซื้อหรอก
แม่เป็นคนที่ไหน แม่เป็นคนผู้ไทยคำจะอีเชื้อสายประเทศลาว
ใช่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  โอเคใช่ใช่
แม่ผมเป็นสามเชื้อสาย
โอ้มือตกครับพี่น้อง
ตกใจเลย
มือตกใจครับ
แม่
มันเลียวมันเลียวมันเลียว
เรียลลิตี้จริง
ผมเนี่ยชื่อบุญเริ่มเนี่ย นามสกุลเก่าครับวังงา
<laughs> ผมตัดไปตัดมาเหมือนหนังเรื่องกับร่างทรงเลยนะ
เฮ้ยคุณเอโกวาหรือเปล่าเนี่ยที่อยู่หน้าผากเนี่ย เอโกวาโ
เอาโอเคขอโทษ
แม่เป็นเชื้อสาย
ก
ครับ
ที่สาม
เอาฟัง โอเคครับเอาฟังคุยกันแล้ว
แม่ผมเนี่ยสามเชื้อสายนะครับ
น้องก็ไปเรื่องอเมริกา
ยวน
โอเคฮะ
ลาว
เอาสรุปเด้อเอาสรุปเด้อ
เร็วๆอยู่
ยวนลาวไทย
จุดตกพี่น้องขอโทษด้วยพี่น้อง
เนี่ยก็เลยแบบแม่แกก็เลยแบบนามสกุลวังงา
ข้าวมวน เจือใจดีพี่น้อง
นามสกุลเก่าแก่เนาะวังงาสุวรรณไตเนาะมาจากสวรรณเขตเนาะ
ครับ ครับอ๋อสุวรรณไตเหมือนอีกบเลยนะเนี่ย ไอ้กบเลยนะเพื่อนพี่น่ะ
ญาติน้องผมก็สุวรรณไตกับ
เอาเหรอ
มันแย่ง
เอ้า
สามเชื้อสายเนาะ
ผมสุวรรณไตผมรู้จักเยอะนะพี่น้องฝั่งนี้ก็สุวรรณไตนะทิศเล
ทั้ง มอญ
สุวรรณภูมิ
สานเนี่ย
นะครับ
มาจากสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดหรือเปล่า
นี่เขาเรียกว่าไม่ใช่ลาวมานะลาวลูกครึ่งนะ
ใช่
โอ้ลาวลูกครึ่งไม่ใช่ลาว
ลาวมอญ
คุณนี่มันคนไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
โอเค
ลาวมอญเนี่ย
ผมเนี่ย
โอเคคุณสุวรรณไตคุณมาจากนั้นนะโอเคจบคุณรักเขาไหมคุณรักคุณดมปล่อยผมเขาได้ไหม
นะนี่แก้มให้ดูหอมแก้มเนี่ย
คุณดมปล่อยผมเขาได้ไหม ปล่อยผมเขาน่ะ ปล่อยผมเขาน่ะบู โอ้ยกูขี้เกียจเลยพี่น้อง
ดึง
โอ้
บอกนะซ้อมไปซ้อมไป
ตัดคลิป 5 4 3 คัด
ลงนั่งลง
เราจะปิดคลิปตรงนี้แหละพี่น้องเราจะเริ่มเข้านอนแล้ว
เอาเร็ว เร็วเร็ว
เพราะว่า ช่องตกงานแหละทำให้หลานร้องไห้นะพี่น้องจะนอนแล้วล่ะ2 ทุ่มแล้ว
นี่ ลง
พี่อิงมาดูโทรศัพท์อาดงเลยมา
ช่องนี้ก็เขาก็ทำงานของเขาไปนะอาจารย์เจนะฮะอันนี้ก็ด่าเพื่อนไปอันนี้ก็หยอกหลานจนร้องไห้ครับแมวล็อกจอก มันคิดว่ามันหล่อนะพี่น้องนะ เราจะ ขอตัดคลิปแล้วพี่น้องพักนันกะ ร้องเพลงคู่เคยคู่เทิมเลย Happy Birthday to you ไปพี่น้อง
พี่อิงชอบดูอะไร
ย่านดี
ครับ
พี่อิงชอบดูอะไร
เปิดคาราโอเกะร้องเพลงหน่อยนะ
นะฮะ
ดูบลูทูธ
โอเคครับ
บิง
พี่น้องครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าเด้อ
ไหลเด็ดปิดเต่า
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ไปเงี้ยวเงี้ยวให้มัน
เงี้
กำลังในทางเดียวกันสิมาด่ากัน
ยว เงี้ ยวเงี้ยว พอกันคลิปหน้าพี่น้องจดจัดฟาดบึ้มเลยพี่น้อง เงี้ยว เงี้ยวหยอกหลานพี่น้อง
ดึง
พอกันคลิปหน้าพี่น้องครับจดจัดฟาดบึ้มครับจุ๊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 บ
เอานั่งเก้าอี้นี่
เราเปิดโซดานะ
โอเคครับเพื่อนๆนะครับ ท้ายแล้ว ก็ขอเก็บ เอาบรรยากาศ ภาพนิ่งสวยๆนะครับ กับทริป เที่ยว อ่างวังนองนะครับเป็นทริป เที่ยวใกล้ๆบ้านนะครับ อ่างวังนองนี้อยู่ในตัว จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอ Kuchinarai นะครับ อยู่ในพื้นที่ของเทศบาล นาไคลนะครับนะฮะใกล้ๆกับเทศบาล กุดว่านะครับ นะฮะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับมาส่งท้ายคลิปนะฮะ ก่อนที่จะเจอกันคลิปใหม่กับคุณน้ำเต้า ทัวร์ชิมช่อง YouTube นะครับ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าถูกใจนะครับ กับสายเที่ยวแคมปิ้งนะครับ สวัสดีครับผม จวดจัดฟาดบึ้มครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม